สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ผมชื่อวิทย์นะครับ เหตุการณ์ความหลอนที่เกิดขึ้นต้องขอย้อนกลับไปประมาณสิบหกปีก่อนครับ ตอนนั้นผมอายุยี่สิบสองปี ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทางมหาวิทยาลัยจัดงานรับปริญญา ทำให้มีการปิดการเรียนการสอนหนึ่งอาทิตย์ ผมก็ชวนเพื่อนๆที่สนิทกันเล็กนิรันดร์ยุทธ ชวนกันหาที่เที่ยวพักผ่อน แล้วก็ได้นิรันดร์นี่แหละครับเป็นคนเสนอว่าจะไปสุพรรณบุรี พวกเราที่เหลือก็เห็นด้วยเพราะที่นั่นถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าเที่ยว จนมาถึงหนึ่งวันก่อนไปเที่ยว ระหว่างที่นิรันดร์ออกไปธุระแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็มีสุนัขตัดหน้ารถมัน มันหักหลบจนรถล้มแขนขาถลอกแล้วหมดสติเพราะศีรษะกระแทกพื้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตอนนั้นผมกับเพื่อนตกใจมากรีบพากันไปหานิรันดร์ พอไปถึงก็เห็นนิรันดร์มันนอนสลบอยู่ มีพ่อแม่ของมันนั่งอยู่ข้างเตียงด้วยความเป็นห่วง ผ่านไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนิรันดร์ก็ฟื้นขึ้น พูดคุยทุกอย่างได้ปกติ นับว่าโชคดีมากที่ไม่สาหัสอะไร ตอนแรกพวกเราว่าจะยกเลิกทริปเที่ยวในวันพรุ่งนี้ แต่นิรันดร์มันก็บอกให้พวกเราไปเที่ยวกันเถอะ เพราะทุกอย่างก็เตรียมกันไว้แล้ว ทั้งที่พักแผนการเดินทาง อีกอย่างนิรันดร์ไม่อยากให้ต้องมาเลิกล้มเพราะมันคนเดียว ผมกับเพื่อนก็เลยออกไปเที่ยวตามแผนที่วางไว้ กลายเป็นว่าคนที่ไปเที่ยวในทริปนี้ก็เลยเหลือแค่ผมเล็กและยุทธรวมกันสามคน วันต่อมาพวกเราก็เริ่มเดินทางจากจังหวัดชลบุรีด้วยรถกระบะที่ผมยืมพ่อมา ผมเป็นคนขับมุ่งไปสุพรรณบุรีใช้เวลาร่วมสี่ชั่วโมงนิดๆได้ พวกเรามาถึงโฮมสเตย์ที่จองไว้ เวลาตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงวัน เช็คอินแล้วสัมภาระเข้าไปเก็บที่ห้องพัก เล็กกับยุทธนอนห้องเดียวกัน ส่วนผมนอนคนเดียวเพราะนิรันดร์ไม่ได้มาด้วย โฮมสเตย์ที่พวกเราพักสร้างจากไม้ไผ่เรียงเป็นหลังติดติดกันล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ หากมองออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะมีลำคลองอยู่ บรรยากาศจะดูเหงาๆหน่อย เพราะช่วงที่ไปไม่ได้มีลูกค้าคนอื่นเข้ามาพัก อาจเพราะมันเป็นช่วงวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดยาว ก็เลยมีแค่พวกเราสามคนนี่แหละ พอจัดสัมภาระในห้องเรียบร้อยก็พากันเดินมาที่ส่วนกลางของโฮมสเตย์ เพื่อสอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมสนุกๆของที่นี่ ทางพี่ปิ่นแกเป็นพนักงานของที่นี่ แนะนำให้พวกเราไปล่องเรือชมหิ่งห้อยชมบรรยากาศดื่มด่ำในช่วงเวลากลางคืนกัน พวกเราได้ยินแบบนั้นก็สนใจ ได้ล่องเรือตอนกลางคืนมันน่าสนุกน่าตื่นเต้น ก็ตกลงกันว่าคืนนี้จะไปล่องเรือชมหิ่งห้อยดื่มด่ำบรรยากาศในช่วงกลางคืนกัน พอพูดคุยตกลงกับพี่ปิ่นเรียบร้อยก็พากันกลับมานอนที่ห้องพัก นอนเก็บแรงเพื่อจะไปสนุกกันในช่วงหัวค่ำ ผมกลับเข้ามานอนที่ห้อง ความเหนื่อยจากการเดินทางทำให้ผมเผลอหลับไป ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าผมได้ยินผมฝันหรือหูแว่วไปเอง เพราะผมรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบข้างๆหู ไปด้วย พาฉันไปด้วย เสียงแผ่วๆของผู้ชายแว่วมา พอได้ยินแบบนั้นผมก็สะดุ้งตื่นก็ไม่พบอะไร แต่ด้วยความง่วงเลยนอนต่อ ในระหว่างที่นอนผมนอนไม่ค่อยสนิท มันดูอึดอัดยังไงไม่รู้ เลยตัดสินใจออกไปหาเล็กกับยุทธที่ห้องข้างๆ พากันเดินไปยังท่าเรือตรงลำคลองด้านหลังที่พัก ตอนนั้นเวลาประมาณหกโมงครึ่ง ช่วงนั้นฟ้าเริ่มมืดแล้ว ความจริงพี่ปิ่นบอกให้เรามาจุดนี้หนึ่งทุ่ม แต่พวกเรามาก่อนเวลา โชคดีที่คุณตาคนขับเรือมาจอดรออยู่ก่อนแล้ว สวัสดีครับคุณตา คุณตาใช่คนที่จะพาพวกเราไปล่องเรือหรือเปล่าครับ คุณตาใส่ชุดพามอฮอมบนศีรษะมีไฟฉายรัดอยู่ ใช่ตาเอง มามามา ค่อยๆลงกันดีๆนะ พอคุณตาพูดจบผมก็เดินลงเรือไปนั่งท้ายเรือ ยุดนั่งตรงหน้าผม ส่วนเล็กนั่งด้านหน้าสุด เรือที่พวกเรานั่งเป็นคล้ายๆกับเรือมาด หลังจากพวกเรานั่งเรือเสร็จเรียบร้อย อยู่ๆคุณตาก็พูดขึ้นมาครับ แกพูดว่า แล้วอีกคนไปไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นเดินมาด้วยกัน คำพูดนี้ของคุณตาทำเอาพวกเราถึงกับมองหน้ากัน มีแค่นี้ครับคุณตา คุณตาตาฝาดไปหรือเปล่าครับ ผมหันไปบอกคุณตา แกดูทำหน้างงนิดหนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไร คิดว่าคงตาฝาดจริงๆแหละ จากนั้นก็เริ่มพายเรือพาพวกเราออกไป ในระหว่างล่องเรือมาได้สักพักใหญ่ บรรยากาศก็เริ่มมืดลงมากขึ้น ดีที่มีแสงไฟจากดวงจันทร์แสงจากไฟฉายที่พวกเราพกติดตัวมา แสงจากตะเกียงที่วางอยู่หัวเรือ และไฟฉายรัดศีรษะของคุณตา พวกเราตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศตรงนี้มาก แต่บางทีก็แอบกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะรอบๆมีแต่ป่าต้นไม้ใหญ่ แถมพวกเรายังอยู่ในป่าแบบนี้อีก อยู่ในเวลาแบบนี้ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็อย่าไปขานรับล่ะ ไม่ทันไร อยู่ๆก็มีเสียงใครไม่รู้กระซิบข้างหูเรียกชื่อ แล้วแผ่นหลังของผมก็เหมือนมีใครมาแตะ ด้วยความตกใจและไม่ทันได้ตั้งตัวก็เผลอหันไปขานรับคิดว่าคุณตาเรียก แต่พอหันไปก็เห็นว่าระยะการนั่งของคุณตากับผมอยู่ห่างกันพอสมควร ไม่มีทางที่คุณตาจะมาแตะผมได้ แล้วเมื่อกี้ใครมาแตะตัวไหนจะเสียงเรียกอีก ไอ้วิทย์มึงครับกับใคร เมื่อกี้คุณตาเขาก็เตือนอยู่ มึงได้ยินอะไรเหรอวะ เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร ผมพูดปฏิเสธหยุดไป แต่อยู่ๆเรือที่พวกเรากำลังนั่งก็โครงเครงไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร มันเป็นไม่นานก็หายไป ตอนนั้นพวกเราตกใจกันมากกลัวเรือจะล่ม คุณตาก็พูดว่า ไม่มีอะไรหรอก ตาเตือนแล้วนะระวังระวังหน่อย พวกเราสามคนหันไปมองคุณตา แกพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆพร้อมกับพายเรือไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณตาก็เริ่มเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ในป่าในน้ำ ทุกที่บนโลกนี้ หรือแม้แต่เรือที่พวกเรานั่งอยู่ ล้วนแต่มีภูตผีอาศัยอยู่ทั้งนั้น ยิ่งบรรยากาศแบบนี้ก็ยิ่งเป็นช่วงเวลาของเขา ตาถือว่าเตือนแล้วนะ ต้องระวังตัวมีสติอย่าเชื่ออะไรง่ายๆพอฟังคุณตาพูดจบใจผมมันก็รู้สึกวิววิวยังไงไม่รู้ครับ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เลย แต่พอได้ฟังคุณตาก็แอบมีกลัวอยู่เหมือนกัน ยังว่าแหละครับเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ พวกเรานั่งกันไปเรื่อยๆคุณตาก็บอกให้พวกเราปิดไฟฉายลง เพราะพายเข้ามาในเขตหิ่งห้อยกันแล้ว ซึ่งมันก็มีจริงครับ แสงจากหิ่งห้อยค่อยๆบินกันอยู่ด้านหน้า จากน้อยๆก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น มันสวยมากๆเลยครับ พวกเราเพลิดเพลินกับความสวยของหิ่งห้อยตรงหน้า จนกระทั่งอยู่ๆเรือที่นั่งมาก็โคลงเคลงอีก แต่คราวนี้มันหนักครับ มันเหมือนเรือกำลังจะจมเลย ดีที่คุณตาพายเรือมาจอดใกล้ฝั่งได้ แล้วบอกให้พวกเราลงจากเรือ คุณตาก็ลงตามมาด้วย คุณตามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเรือมันเป็นแบบนี้ เล็กถามด้วยท่าทางตกใจ คุณตาแกเองก็ดูอำอำอึงอึง ก่อนจะบอกว่าเรือมันเก่าสงสัยจะรั่ว แล้วแบบนี้พวกเราจะกลับที่พักยังไงครับลุง ไอ้ยุทธถามต่อ งั้นคืนนี้ไปค้างที่บ้านตาไหมอยู่ห่างไปไม่ไกล คุณตานิ่งอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยปากชวนพวกเราไปนอนค้างที่บ้าน พวกเราเองก็หันมามองหน้ากัน ไม่ใช่อะไรหรอกครับเกรงใจคุณตาน่ะ แต่สุดท้ายก็ตกลงไปนอนที่บ้านของแก เพราะยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ จะอยู่ตรงนี้ทั้งคืนก็อันตราย ซึ่งความรู้สึกของผมกับบรรยากาศตอนนั้นมันดูอึดอัดแปลกๆมันเหมือนกับว่ามีใครอื่นอยู่กับพวกเราตลอด เมื่อตกลงที่จะไปนอนบ้านคุณตาก็เริ่มออกเดินเท้าไปตามทางนี้ป่า คุณตาเดินนำเล็กผมแล้วก็หยุดก็เดินเรียงตามกันไป เราเดินไปก็มองสภาพแวดล้อมรอบๆไป มันเงียบมีเพียงเสียงแมลงและเสียงใบไม้ที่เคลื่อนไหวไปตามลม แต่แล้วในระหว่างที่พวกเรากำลังเดิน อยู่ๆไอ้ยุทธมันก็สะดุ้งหันไปมองทางด้านหลัง ยุทธมึงเป็นอะไร ผมเห็นมันดูแปลกๆก็เลยถามไป วิทย์เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเท้าเดินเหยียบใบไม้ตามหลังกูมาว่ะ ยุทธพูดเบาๆกับผม ใบหน้าของมันดูหวาดกลัวยังเห็นได้ชัด ผมเองได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเหมือนกัน ก็เลยรีบห้ามไม่ให้มันพูดอะไรอีก ยอมรับเลยว่าตอนนั้นผมเริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว แล้วทันทีที่ผมหันกลับมา ปรากฏว่าคุณตากับเล็กเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมกับยุทธตกใจเลิกลักกัน มันแปลกมากแค่ผมหันหลังไปคุยกับยุทธแป๊บเดียว ทำไมพอหันกลับมาเล็กกับคุณตาก็หายไปแล้ว ผมกับยุทธตะโกนเรียกหาเล็กกับคุณตาแต่ก็ไร้วี่แวว พยายามควบคุมสติ ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะกลัวเอามากๆเราเดินส่องไฟฉายไปตามทาง เดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนผมกับยุทธใจเสียเริ่มถอดใจ คิดว่าคงได้นอนในป่าแบบนี้แน่ๆแล้วตอนนั้นก็เกือบจะสี่ทุ่มแล้วด้วย แต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงบางอย่างแว่วมาที่ข้างหูผมอีก คราวนี้มันชัดจนผมสะดุ้งเลยครับ ทางนั้น เดินกลับไปทางนั้น เสียงกระซิบ ครั้งนี้ดูท่าแล้วไม่ใช่แค่ผมที่ได้ยิน ยุทธมันก็ได้ยินเหมือนกับผมด้วย ได้ยินเหมือนกูใช่ไหม ไอ้ยุทธถาม ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงพยักหน้าตอบ จากนั้นเราก็ตัดสินใจเดินกลับไปทางที่ได้ยินเสียงเมื่อครู่ พอผมกับยุทธเดินมาได้สักพัก ที่สุดสายตาผมเห็นไอ้เล็กกำลังเดินอยู่ พอเราสองคนเห็นแบบนั้นก็ดีใจรีบวิ่งไปหาเล็กทันที แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันเริ่มทำให้ความรู้สึกของพวกเราตีกันไปหมด เพราะตอนนั้นผมกับยุทธวิ่งไปหาเล็ก อย่างแรกเลยเส้นทางที่เล็กอยู่ มันคือเส้นทางที่ผมกับยุทธเพิ่งเดินผ่านมาแล้วไม่เจอใคร อีกอย่าง ตอนที่เล็กเจอพวกเราวิ่งมามันตกใจแล้วพูดว่า พวกมึงมาได้ไงพวกมึงเดินอยู่หลังกูไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นเราต่างก็งงกันไปหมด แล้วผมก็ถามว่า แล้วคุณตาล่ะไอ้เล็ก นี่ไงคุณตา เล็กชี้ไปที่คุณตาแกยืนอยู่ด้านหลังพวกเรา ผมกับยุทธหน้าเสียเลยครับ มั่นใจว่าตอนที่วิ่งมาเราไม่เห็นคุณตา แต่ทำไมอยู่ๆแกถึงโผล่มาได้ คุณตาเป็นใครกันจะพาพวกเราไปไหน ผมพูดเริ่มสังเกตท่าทางของคุณตาที่กำลังยืนหันหลังให้ ลักษณะของคุณตาเปลี่ยนไป สีผิวของแกเริ่มซีดร่างกายมีน้ำไหลซึมออกมา และทันทีที่คุณตาหันมามองพวกเรา ก็ทำให้พวกเราถึงกับช็อกที่เห็นใบหน้าของแกบวมอืดขาวซีดดวงตาถลน รู้ได้เลยว่านี่ไม่ใช่คนแน่ๆ พวกเราร้องออกมาด้วยความตกใจ จังหวะที่คุณตากำลังเคลื่อนตัวมาหา พวกเราต่างพากันวิ่งหนีกลับไปตามทาง วิ่งกันสุดชีวิตเลยครับจนมาหยุดหยุดตรงที่เรือจอด แต่ก็ต้องตกใจอีกเพราะบนเรือมีคุณตานั่งอยู่ กวักมือเรียกพวกเรา จะไปไหนล่ะ มาอยู่ด้วยกันก่อน ตอนนั้นพวกเรายืนขาแข็งตัวสั่นไปหมด ระหว่างที่พวกเรากำลังช็อกทำอะไรไม่ถูก อยู่ๆก็มีเงาดำลักษณะคล้ายคนปรากฏตรงหน้าพวกเรา ยืนหันไปทางคุณตาเหมือนกับจะมาช่วย จนมีไฟฉายส่องมาทางพวกเราพร้อมกับเสียงเรียกของพี่ปิ่น พนักงานผู้ชายอีกสองคน รวมถึงคุณลุงแกชื่อลุงวุฒิก็พากันพายเรือเข้ามา ความจริงแล้วแกคือคุณลุงที่ต้องพาพวกเราไปล่องเรือ จังหวะที่พวกเราหันไปมองเรือของพวกพี่ปิ่น แล้วหันกลับมาทางเรือที่เรานั่งกันมาอีกที คุณตากับเงาดำนั้นก็หายไปแล้ว หลงเหลือเพียงซากเรือผุพังที่ก่อนหน้านั้นไม่เป็นแบบนี้ ตอนนั้นพี่ปิ่นรวมทั้งคนอื่นๆทั้งตกใจและโล่งอกที่เจอพวกเรา พวกเราเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน ก่อนที่พวกเขาจะพาพวกเราขึ้นเรือออกไปจากตรงนี้ เพราะคงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอกลับถึงโฮมสเตย์พวกเราก็ยังช็อกกันอยู่ แต่พอพวกเราดีขึ้นทางพี่ปิ่นลุงวุฒิก็เล่าให้ฟังว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน มีนักท่องเที่ยวสองคนจะไปล่องเรือ แล้วเจอกับคุณตาคนนี้แหละ แกชื่อตาน้อยเสียชีวิตไปเมื่อเกือบแปดปีก่อนเพราะเรือพลิกคว่ำตอนหาปลาจมน้ำเสียชีวิต แกตัวคนเดียวลูกหลานทิ้งหมด คาดว่าแกคงต้องการใครไปอยู่กับแกเลยวนเวียนอยู่แบบนี้ ซึ่งพวกเรานับว่าโชคดีที่ไม่เป็นอันตรายอะไร หลังจากคุยพี่ปิ่นกับลุงวุฒิเสร็จพวกเราก็พากันกลับมานอนที่ห้อง ครั้งนี้เล็กหยุดขอมานอนกับผมด้วย แต่ความรู้สึกของผมยังคงสงสัยกับเงาดำที่ปรากฏ แต่มันก็กระจ่างทันที เพราะเช้าวันต่อมาหลังจากที่พวกเรากลับจากโฮมสเตย์เข้ามาในเมือง เราได้รู้ข่าวจากแม่ของนิรันดร์ ว่านิรันดร์เสียชีวิตตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวาน เขาเลือดออกในสมองชักแล้วเสียชีวิต พอพวกเรารู้ก็ช็อกทำตัวไม่ถูก มันเป็นอะไรที่แย่ยิ่งกว่าถูกผีหลอกอีก มันทำให้ผมเชื่อว่าเงาดำเสียงแววหรือเหตุการณ์แปลกๆคงมาจากนิรันดร์ ยิ่งสถานที่ที่พวกเรามา นิรันดร์อยากมากับพวกเรามาก บางทีดวงจิตของเขาอาจจะตามมาแล้วคอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ก็ได้ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง